สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แพตตี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินผืนหนึ่งค่ะ ที่ดินผืนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆค่ะ เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะคะ อยู่บนทำเลสุขุมวิททำเลดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งเลยค่ะ ทำเลสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งมีความน่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นทำเลทองที่มูลค่าที่ดินนับวันจะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ในทำเลสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งยังมีวัดที่มีชื่อเสียงมากๆอยู่ในที่นี่ด้วยค่ะ นั่นก็คือวัดธรรมมงคลค่ะ ซึ่งวัดธรรมมงคลอดีตหลวงพ่อเจ้าอาวาสนั่นก็คือท่านหลวงพ่อวิริยังนั่นเองค่ะ ซึ่งคนที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อหรือคนที่ชอบฝึกสมาธิจะทราบดีนะคะ ว่าวัดนี้เป็นวัดที่หลวงพ่อก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพขึ้นค่ะ ซึ่งสถาบันนี้นะคะ มีสาขาอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็มีสาขาเนี่ยขยายไปจนถึงทั่วโลกเลย เป็นการเผยแพร่พุทธศาสนา และเป็นการสอนให้มนุษย์นะคะ รู้จักฝึกสมาธิเพื่อเจริญสติค่ะ ทีนี้นะคะเรามาคุยถึงเรื่อง location ดีกว่าค่ะ location นี้นะคะ ถือว่าดีเยี่ยมมากๆเลย เพราะว่าอยู่ไม่ห่างจาก บี ที เอส ปุณณวิถีค่ะ การเดินทางเข้าออกเนี่ยสะดวกสบายมากๆ สามารถเดินทางออกสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสาม ออกไปยังบางนา ออกไปสวนหลวงรเก้า ออกไปได้หลากหลายเส้นทางมากๆเลยค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ในย่านนี้จะมีศูนย์การค้าที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ นั่นก็คือ Bangkok Mall ซึ่งตั้งใจจะให้เป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยค่ะ ว้าวมากๆเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ พร้อมกันหรือยังคะที่จะไปดูที่ดินแปลงนี้กันค่ะ ตอนนี้แพตตี้ก็อยู่บนผืนที่ดินที่ต้องการจะนำเสนอท่านผู้ชมแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าอยู่ใน location ที่ดี ไม่ว่าจะซื้อเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับครอบครัวใหญ่ ซื้อเพื่อลงทุนสร้างอพาร์ตเมนต์ ออฟฟิศสำนักงาน หรือแม้จะซื้อลงทุนเพื่อเก็บเก็งกำไรในอนาคต ก็ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ น่าลงทุนเพราะว่าอะไรบ้าง ที่จะเล่าให้ฟังค่ะ หนึ่งนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับถนนสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งและไม่ต้องเข้าซอย นั่นหมายความว่าในอนาคตที่ดินแปลงนี้นะคะ มูลค่าเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะสองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านที่มีชื่อเสียง นั่นหมายความว่าสภาพแวดล้อมแล้วก็สังคมรอบๆของหมู่บ้าน แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะดีมากๆด้วยเช่นกัน สามนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงใหญ่ สามารถสร้างบ้านเป็นลักษณะ compound ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนที่ซื้อที่ดินลักษณะนี้นะคะ เขาจะสร้างเป็น compound ก็คือมีบ้านหลาย ๆ หลังอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าให้ความอบอุ่นแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ หรือนักลงทุนจะซื้อเพื่อทำโครงการก็ดีนะคะ เพราะว่าติดกับถนนใหญ่ค่ะ หรือมากไปกว่านั้นนะคะ หากอยากจะซื้อเก็บและยังไม่อยากลงทุนทำอะไร ก็มีรายได้จากกิจการที่มีอยู่แล้ว กิจการนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ายังไม่ได้ทำอะไรเต็มที่เนี่ย ก็มีรายได้เก็บกินเฉยๆเข้ากระเป๋าเนี่ยสามแสนบาทต่อเดือนทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดที่ดินแปลงนี้กันนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีขนาด สอง ไร่ สาม งาน สี่สิบห้า ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านเดี่ยวนะคะ อพาร์ตเมนต์ ออฟฟิศสำนักงาน หรือแม้จะเก็บเพื่อเก็งกำไรก็สร้างมูลค่าที่ดีในอนาคตและได้กำไรอย่างแน่นอนค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่ดินแปลงนี้ใครได้ซื้อเก็บไว้เนี่ยมีแต่กำไรแน่นอนค่ะ หากสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อแพตตี้และทีมงานตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และพบกับแพตตี้ได้ใหม่ใน Property ถัดไปสำหรับจะเป็นอะไรนั้นไว้คอยติดตามกันนะคะ พบกับแพตตี้ พบกับ Luxury Property ค่ะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but man.